ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นเด็ดอิศรากับพวกเราสองคน
อ๋องค่ะ
โอปอค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงโควิดสายพันธุ์ที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก สายพันธุ์แอฟริกาใต้ เรียกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่แพร่เชื้อได้ง่าย และส่งผลต่อประสิทธิภาพของวัคซีนโดยตรง จนเป็นที่มาว่าประเทศแอฟริกาใต้ต้องระงับการฉีดวัคซีนบางชนิดออกไปก่อน
ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถนิ่งนอนใจได้เช่นกัน เพราะเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ไทยเราได้พบผู้ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้เป็นรายแรก คือชายไทยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ที่เดินทางไปรับซื้อพลอยที่ประเทศแทนซาเนีย ก่อนจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้าสู่ระบบกักกันโรคของรัฐใน state quarantine และเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ก็พบว่าติดเชื้อ และได้รับการยืนยันว่าเป็นเชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้
เชื้อโควิดสายพันธุ์แอฟริกาใต้เป็นการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัสโควิด ซึ่งในปัจจุบันค้นพบสามสายพันธุ์ใหม่ โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค กล่าวว่าในปัจจุบันเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์มีทั้งหมดสามประเภทด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง สายพันธุ์อังกฤษ พบครั้งแรกที่ตอนใต้ของสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดไวรัสในโพรงจมูกเยอะ และแพร่ระบาดง่ายสอง สายพันธุ์แอฟริกา เป็นสายพันธุ์ที่ติดเชื้อง่ายขึ้น และอาจจะลดประสิทธิภาพของวัคซีน ส่งผลให้ไวรัสดื้อยา สาม สายพันธุ์บราซิล สายพันธุ์ดังกล่าวมีความคล้ายคลึงกับสายพันธุ์แอฟริกา แต่มีผลทำให้ภูมิคุ้มกันทำงานได้น้อยลง
ส่วนความคืบหน้าวัคซีนโควิดในไทย วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ยืนยันว่า ได้รับแจ้งจากบริษัทซิโนแวคว่า วัคซีนโควิดล็อตแรกจำนวน สองแสน โดส จะมาถึงไทยวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
ส่วนนายกรัฐมนตรีบอกว่า วัคซีนโควิดจะมาถึงไทยช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ และต้องใช้เวลาเตรียมการ สาม วันก่อนเริ่มฉีดวัคซีนเข็มแรก ซึ่งหากนับตามระยะเวลาดังกล่าว คาดว่าวัคซีนเข็มแรกจะถูกฉีดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โดย สี่ กลุ่มแรกที่จะได้รับการฉีดวัคซีนในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ คือ หนึ่ง บุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขด่านหน้า ทั้งภาครัฐและเอกชน สอง ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง หัวใจและหลอดเลือด โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดสมอง โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน เป็นต้น สาม ผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และ สี่ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เช่น ทหาร ตำรวจ อาสาสมัครที่ต้องคัดกรองผู้ที่เข้ามาจากต่างประเทศ และในพื้นที่ที่มีการระบาด ซึ่งจะต้องมีการเว้นระยะห่างในการฉีด ระหว่างเข็มแรกและเข็มที่สอง เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือน
สำหรับล็อตที่สอง จำนวน แปดแสน โดส และล็อตที่สาม จำนวน หนึ่งล้านโดส จะตามมาเป็นลำดับ ซึ่งจะใช้ฉีดเป็นเข็มที่สอง ให้กับผู้ที่ได้รับวัคซีนในระยะแรกก่อน
ส่วนวัคซีนของแอสตราเซเนกา ยี่สิบหก ล้านโดส พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่า ไทยเราจะได้รับวัคซีนประมาณพฤษภาถึงมิถุนา ส่วนอีก สามสิบห้า ล้านโดสจะตามมาตามลำดับ โดยจะมีการกำหนดเป้าหมายการฉีดให้ต่อเนื่องและสอดคล้องต้องกัน และในส่วนของความคืบหน้าของการขึ้นทะเบียนวัคซีนโควิดนั้น นายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่า ได้มีการลงนามขึ้นทะเบียนของแอสตราเซเนกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ส่วนของซิโนแวคกำลังดำเนินการอยู่ คาดว่าจะทันก่อนที่วัคซีนล็อตแรกจะมาถึง
และนอกจากนี้ วัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันอยู่ในขั้นตอนการส่งเอกสาร ส่วนกับวัคซีนจากโมเดอร์นาและไฟเซอร์ ได้มีการพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่มีการส่งหนังสืออย่างเป็นทางการมาที่ไทย
และทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ที่ทางสำนักข่าวอิศราได้นำมารายงานให้กับทุกๆคนได้รับฟังกัน
แต่ไม่ว่ายังไงก็อยากให้ทุกคนเว้นระยะห่างทางสังคม ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และถ้าหากอยากติดตามทราบข่าวสารของสำนักข่าวอิศรา สามารถติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ
และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และรอติดตามพวกเราใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย